ข้าพเจ้าอาจปฏิญาณใจได้ว่า ถ้าชีวิตข้าพเจ้ายังอยู่ตราบใด และข้าพเจ้าคงจะคิดทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอยู่เป็นนิจโดยความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ไม่มีสิ่งอื่นจะยิ่งขึ้นไปกว่า การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริว่า ควรพร้อมทั้งการบำรุงรักษาอารามประพฤติสุจริต และเอื้อเฟื้อเผยแผ่พระศาสนาและวิชาการ ในส่วนงานบำรุงรักษาพระอารามนั้น โปรดให้สร้างและบูรณะปฏิสังขรณ์หลายแห่งอาทิ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร โปรดให้สร้างขึ้นในตอนต้นรัชกาล ภายหลัง โปรดให้สร้างสุสานหลวงขึ้นในบริเวณวัด สำหรับบรรจุพระสรีรังคารของเจ้านายในจุฬาลงกรณราชสันตติวงศ์ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหาร โปรดให้สร้างพระอุโบสถด้วยหินอ่อนจากประเทศอิตาลี และจำลองพระพุทธชินราชมาประดิษฐานเป็นพระประธาน วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร มีพระราชดำริให้สร้างตามศิลปะโกธิก เลียนแบบโบสถ์ในศาสนาคริสต์ วัดราชาธิวาสราชวรวิหาร ซึ่งเคยเป็นที่ประทับจำพรรษาของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งยังเป็นเจ้าฟ้าพระมงกุฎ วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร โปรดให้สร้างเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีสมเด็จพระบรมราชชนนี งานเผยแผ่พระศาสนาและวิชาการนั้น ทรงอาราธนาพระราชาคณะร่วมกันชำระคัมภีร์พระไตรปิฎก และจัดพิมพ์เป็นภาษาไทยภาษาบาลีภาษาอังกฤษในเล่มเดียวกันรวมสามสิบเก้าเล่มจำนวน หนึ่งพัน ฉบับ นัยยะแห่งพระราชดำรินี้ เพื่อป้องกันพระธรรมสูญหายและคลาดเคลื่อน เพราะสยามมีคัมภีร์พระไตรปิฎกเพียงไม่กี่ชุด ส่วนประเทศเพื่อนบ้านตกอยู่ในอานัตของชาติตะวันตก จึงเหลือแต่สยามที่ยังมั่นคงและบำรุงพระศาสนาได้อย่างอิสระ พระไตรปิฎกที่โปรดให้พิมพ์ขึ้นนี้ นอกจากพระราชทานพระอารามหลวงในประเทศแล้ว ยังพระราชทานไปต่างประเทศอีกด้วย เมื่อข้าพเจ้าไปถึงประเทศใด ซึ่งได้รับพระไตรปิฎกฉบับพิมพ์นั้น รักษาไว้ในหอสมุดใหญ่ต่างๆ ย่อมมากล่าวสรรเสริญการซึ่งเราได้ทำ และได้ตั้งสมุดไว้ในที่อันงดงามมั่นคงทั่วทุกแห่ง มีนักปราชญ์ทั้งหลายได้อุตสาหะเรียนรู้พระพุทธวจนะมาก กิตติศัพท์ความสรรเสริญธรรมของพระพุทธเจ้า ย่อมปรากฏฟุ้งไปในประเทศที่ไกลทั้งหลายมากขึ้นโดยลำดับ โปรดให้สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสเมื่อครั้งยังเป็นพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นวชิรญาณวโรรส ทรงแต่งหนังสือเทศที่เข้าใจง่ายแจกจ่ายไปตามหัวเมือง ทั้งมีพระราชดำริให้พระสงฆ์แสดงธรรมเป็นภาษาง่ายๆเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าใจได้ สภาพสังฆมณฑลในเวลานั้นยังไม่เป็นระเบียบ จึงโปรดให้ตราพระราชบัญญัติลักษณะปกครองคณะสงฆ์ แบ่งมหาเถรสมาคมออกเป็นสี่คณะใหญ่ คือคณะกลางคณะเหนือคณะใต้และคณะธรรมยุติกนิกาย ด้านระเบียบการศึกษาพระศาสนา โปรดให้มีสนามสอบไล่พระปริยัติธรรม ทรงสถาปนามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่วัดมหาธาตุและมหามกุฏราชวิทยาลัยที่วัดบวรนิเวศวิหาร เพื่อให้เป็นสถานศึกษาพระปริยัติธรรมและวิชาการชั้นสูงทั้งฝ่ายมหานิกายและธรรมยุติกนิกาย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงถึงพร้อมในงานทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาทุกด้าน ดังพระราชปณิธานที่พระราชทานไว้ทุกประการ